เส้นทางเราจะไปอะไรนะ ปาจีน เดี๋ยวจะได้ดูหาเธอออกมาเลยก็คือนาดีเราออกขวาไงขึ้นปาจีนอะ
อ้าวแล้วนาไหนพังอ่ะ นาอะไรมันไม่ดีอ่ะเจ๊
นาอะไร
ใจเย็นนะแต่ค่อยๆพูด <laughs> ไม่ต้องรีบ <laughs> นาน้อยไง
รู้จักไหมผืนนาน้อยอ่ะ
รู้จักแต่น้องรู
เหรอ ได้ข่าวเราไปบ่อยอ่ะผืนนาน้อยอะไปโซนไหนบ้างอ่ะ ที่ประจำอยู่ตรงไหนอะนาไปเที่ยวนา
น้องรู
งอน้องโล นาสวยไหม
โอ้สวยมาก
น้ำตกทานทิพย์
<laughs> นาขาวไหม
อุ้ยแค่ 60 กว่าโลเองนะจริงๆ
ขาวโบ๊ะ เฮ้ยบ้าบอ
อุ้ย80 กว่าโลเหมือนกันนะมอส จากเราเนี่ย
ไกลอยู่
ไม่ระหว่างเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยที่รัก
มา
เดี๋ยวถ้าเราเจอร้านกาแฟร้านอาหารตรงไหนเราก็แวะเลย เออ
ไปไม่รู้จัก
เอ้ยเรียกพี่จักรไปด้วย
ไอ้เบ้า
บอกมาเจอกันตรงนั้นไม่ได้เหรอวะ
ก็เจอคนละฝั่ง
มาเจอกันตรงรถกระบะน่ะ
เชื่อมตกไปเบ้า ทันยิบทันยิบ
ไม่ไปเหรอ
บ๊ายบาย แก รำคาญไอ้อื่นมั้ง
ใช้ชีวิตยังไงให้คนเลยรำคาญเนี่ย
อย่าว่าอึ้ง ที่รักทำไมมันสะบัดสลัดสหัสอย่างนั้นน่ะ
สไลด์ ดีนะ อยากขับโฟร์วิวได้พอดีเลย
อะไรโพวิไล
4x4
เฮ้ย4 คูณ
น่าน
4 8ดิ
ถูก <laughs> ถูกก็ถูกไงแปด
ถูกตรงไหนแล้วตกกันทั้งคู่4 คูณ 4อะไรเป็น8 4 4 16บอก 4 คูณ
เอาเลย
4เป็น 8ไปกันใหญ่แล้วนี่จะรอดกันไหมเนี่ยแก๊งเราเนี่ยบวกลบคูณหารยังไม่รอด
เอาเลย
เจ๊
อะไร
ไก่ไข่ไหนเกิดก่อนกัน
ไม่ไก่
เอาไม่มีไก่เกิดยังไงอ่ะ
เอางี้ก่อนไข่อะตัวเปลือกไข่อะมันออกมามันมีตัวส่วนผสมอะไร
ไข่
นี่วิชาการเลย
ไก่ไง มันก็ออกมาจากไก่
ไก่แล้วมีอะไร อ้าว
เจ๊
แล้วถ้าไม่มีไก่จะมีไข่ไหม
เอาไม่มีไก่จะมีไข่ไม่เอา
ไม่มีนี่แบบวิชาการเลยนะจะพูดให้ฟังตัวไข่อะตัวเปลือกไข่เลยอะมันจะมีสารอยู่ชนิดเดียวที่ต้องได้จากตัวไก่
ไม่มีโอ้ ทั้งข้าวแม่ไก่หรอกมั่ว
อะไรของเขาไม่มั่วนี่เรื่องจริง
คำตอบอะคือไก่ไข่อะมันมีทั้งข้าวแม่ไก่มา
เอามาใกล้ๆดิขวดมาใกล้ๆโบ๊ะทิ้งดิไม่ฟังอีกไม่ฟังอีก
โบทีดิโบที
เอาอีก
เจ๊
ลมลง
โบทีดิทำไมมันเกิดเป็นคนทำไมต้องเถียง
เออเถียงจริงเลยสี่สี่เท่าไหร่เท่าไหร่
หรือว่า
8
แปด
เยี่ยม ไปไหม
นี่อันนี้คือเส้นทาง อันนี้เส้นทางที่เราจะไปคาเฟ่ อันนี้คือเส้นทางที่เราจะไปเที่ยว ไปไหนตกลงวันนี้ไปไหนมั่งอึง
ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ
ตื่นยัง บ้านช่องไม่กลับเนี่ยหายไป 2-3 วันนะต้องให้ผู้กองมอสไปตามมาเนี่ย ตอนแรกผู้กองบอกว่าจะพาพวกมาล้อมจับเลยด้วย แต่เผอิญพวกติดงานอยู่มาไม่ได้
จับเราก็สงสารตำรวจอีกวุ่นวายตำรวจเดือดร้อนอีกต้องไปรับผิดชอบดูแลมันอีก
เลยผม
ยอมเหนื่อยแทนตำรวจดีกว่า
รับจบ
รับจบแทนตำรวจดีกว่าสงสารเขาให้เขาทำงานอย่างอื่นไปเถอะ
เออแล้วพอบอกเนี่ยอยากให้เห็นสภาพเดี๋ยวจะตัดให้ดูสภาพตอนไปเจอกับสภาพบอกไปเที่ยวคนละ
เอาง่ายๆเลยโรงพักสนามชัยเนี่ยบอกว่าไปจับไอ้อึ่งให้หน่อยเอารูปให้ดูเนี่ยตำรวจนั่งปวดหัวกุมขมับ อีกแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
โอ้ยอมแล้ว
เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคนนี้
ยอมแล้ว
มือพูดกูแหม ทานที่เสีย คนดีๆทั้งนั้น
เนี่ยแล้วเวลาพูดจริงจังพูดเรื่องจริงนะดูหน้าเขาสังเกตหน้าเขาเขาจะไม่กล้าเถียงเลย
งอนนิดๆงอนนิดๆติดอ่างตะพึ่ง
นี่เลยนี่คือสไตล์อึ่งแสบเลย นี่ถ้าผู้กองมอสไม่ตบไม่ตีนี่ไม่เข้าลูกเข้าทางนะ
พ่อลูกมีพ่อแม่นะ
แล้วยังไงเขาเอาหรือเปล่า เขาเอาหรือเปล่าลูกคนเนี้ยเขาทิ้งแล้วมั้ง ยังห่วงรอยังห่วงรออีก
วันนี้ไปเที่ยวไงเดี๋ยวต้องไปแบบไทยๆหน่อยแบกขี่ควายไปเที่ยว เดี๋ยวเขาว่ากูปัดเป๋แล้วว่ากูเขมรอีกแม่งกูละพูดเบื่ออะไรไอ้พวกว่ากูเขมรน่ะ
ยังเกืองใครไปด่าว่าเขมรวะ
เขมรเขมรแม่ม่วงวาวนอให้ไปดึงในอีไอ้จอแจ๊
อันนี้จบมาจากที่ไหนนะ
อีอาคะแนนครอ
เรียนจบมาจากไหนนะ
อันนี้ภาษาพื้นบ้านนะ
ภาษา เอาไม่ได้จบม.เกษตรแล้วเหรอ
จบม.เจ็ด โอ้คนละวันเจ๊
คนละวันคนละวัน โอเค น้ำมันไม่พอหันมาทางนี้ เอาสิ จะต้องมีคนเข็นไว้ก่อน สังเกตไร่ข้าวโพด ร้านไม่ลึกแต่ร้านลับ
ลึกลับดิ
ก็ยังมีผู้คนขับผ่านมาก เป็นครั้งคราว เห็นป้ายแล
นี่เห็นรถขาวๆพี่ออฟจ้อด
ว เห็นป้ายแล้ว